เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Channel Japan Manga Society และเชอรี่ต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอจาก Channel Japan Manga Society ที่นี่นะคะ สำหรับวิดีโอนี้เราจะยังอยู่กันกับมังงะผ่าพิภพไททันตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เรื่องราวของผ่าพิภพไททันใน chapter นี้จะยังคงไม่ดำเนินเนื้อเรื่องไปไกลมากนัก จากกำหนดการเดิมที่จะมีแผนอวสานมังงะผ่าพิภพไททันเร็วๆนี้ ดูเหมือนว่าจะถูกยืดตอนถูกยืดเนื้อเรื่องยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆมีความรู้สึกแบบนั้นบ้างไหมคะ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนซีเรียสเกี่ยวกับการสปอยเนื้อหา เชอรี่ขอแนะนำให้ข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ได้มาในจุดนี้นะคะ ก็ตามเชอรี่มาฟังเรื่องราวของผ่าพิภพไททันตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกันได้เลยจ้า จากความเดิมตอนที่แล้วที่บอกเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับกลุ่มผู้พิทักษ์โลก ที่มีจุดประสงค์ในการหยุดแผนการของเอเลนเยเกอร์ ได้นั่งร่วมมือค่ำเคลียร์ปมคาใจและประเด็นต่างๆ ทำให้เราได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเยเลนาว่าที่จริงแล้วเธอก็คือคนเชื้อสายมาเลยันคนหนึ่ง และด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เธอพยายามเปลี่ยนฐานข้อมูลเชื้อสายต้นกำเนิดของเธอ ให้กลายเป็นประชากรประเทศหนึ่งที่ถูกประเทศมาเลคุกคาม ทว่าเหตุผลบางอย่างที่เธอทำลงไปนั้นนั่นก็เพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในการกอบกู้โลกกับซีกเยเกอร์นั่นเองนะคะ หลังจากที่เธอโดนแฉข้อมูลประวัติส่วนตัวของเธอ เธอจึงเริ่มจุดชนวนในการแฉความจริงเกี่ยวกับการตายของมาโครบอทเพื่อนสนิทของแจนเครียสไตน์นั่นเองนะคะ จนทำให้ในท้ายที่สุดแล้วแจนได้รู้ความจริงว่า การตายของเพื่อนสนิทของเขานั้นเป็นฝีมือของไรเนอร์บราวน์นั่นเอง ก่อนที่พวกเขาจะมีการลงไม้ลงมือกันในคืนนั้น และดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะชุลมุนวุ่นวาย แต่ในท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็ต้องกลับมาร่วมมือในการทำภารกิจสำคัญในการปกป้องโลกให้สำเร็จ และมุ่งหน้าไปยังท่าเรือ เพื่อขอความช่วยเหลือจากกลุ่มคนจากประเทศฮิซึรุ แต่ทว่าพวกเขากลับพบว่า ในตอนนี้ฟรอสต์ได้เข้ายึดสถานที่แห่งนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี้จะมีชื่อว่า Traitor หรือแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวนั่นก็คือคนทรยศนะคะ ทว่าดูจากชื่อเรื่องในตอนนี้ดูเหมือนว่าเนื้อหาจะพุ่งประเด็นไปที่กลุ่มของอามินและคนอื่นๆ ดังนั้นเรามาติดตามกันค่ะว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง เรามาฟังเนื้อหาของในตอนนี้กันเลยค่ะ เนื้อหาเปิดมาที่ผู้บัญชาการฮันจิกำลังปรึกษากับผู้บัญชาการมากัส ถึงจุดประสงค์ของกลุ่มเยเกอริส ที่พวกเขาได้บุกยึดท่าเรือและคนของอาซุมาบิโตะ นั่นอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการเก็บข้อมูลเทคโนโลยีเครื่องบินนั้นเอาไว้หลังจากที่เอเลนเยเกอร์ทำลายล้างโลกใบนี้จนหมดสิ้น แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะทำลายเครื่องบินลำนั้นไปด้วย และถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถึงแม้ว่ากลุ่มของอามินและคนอื่นๆจะมีพลังของไททันอยู่ในมือแต่มันก็คงจะหนักเกินไปสำหรับพวกเขา ฮันจิได้สังเกตว่า ในตอนนี้พวกไททันดูเหมือนจะบุกไปถึงทวีปมาเลยแล้วจริงๆ พวกเขาคงไม่มีเวลาในการเตรียมตัวอีกต่อไปแล้วแต่ทว่าดูเหมือนเหล่าฮีโร่ผู้กล้าของพวกเราก็ยังจะตกลงกันยังไม่จบสักทีนะคะ ความคิดเห็นหลักๆของคนในกลุ่มเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งซึ่งนั่นแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นฝั่งของกลุ่มนักรบมาเลและทหารหน่วยสำรวจจากเกาะพาราดิสนั่นเองนะคะเพราะว่าฝ่ายของคนจากเกาะพาราดิสนั้นไม่ต้องการที่จะฆ่าใครสักคนเลยนะคะจากแผนการบุกชิงท่าเรือในครั้งนี้ แต่ทว่ากลุ่มของนักรบมาเลเนี่ยได้บอกว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะที่พวกเขาจะบุกเข้าไปโดยที่ไม่ตอบโต้ใครเลยสักคนจนในที่สุดนะคะไรเนอร์ก็ได้ให้ข้อสรุปกับแผนการนี้ว่า พวกเขาจะเป็นฝ่ายบุกโจมตีและต่อสู้กับพวกทหารกลุ่มเยเกอริสและให้พวกของแจนเนี่ยเป็นฝ่ายสมทบที่นี่จะดีกว่า ทว่าฮันจิได้โรยตัวลงมาจากจุดสำรวจลาดลาวและบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาจเป็นไปได้ว่าพวกไททันพวกนั้นจะไปถึงจุดหมายแล้วจริงๆแล้วเสียงของเยเลน่าก็ลอยขึ้นมา ไม่รู้ป่านนี้จะมีใครสักกี่คนที่ตายไปแล้วแหมเจ๊แกนี่ยังไม่เลิกกวนประสาทอีกนะคะ แต่เห็นแบบนั้นเจ๊แกคงไม่หยุดง่ายๆสักทีนะคะเฮียมากัสของเราก็เลยจัดให้หนึ่งดอกค่ะจนแขนข้างซ้ายของเยเลน่าเนี่ยหักกันไปเลยข้างหนึ่งนะคะ <laughs> โหเฮียมากัสของเรานี่ขาโหดจริงๆนะคะ หลังจากที่ผู้บัญชาการมากัสเนี่ยได้สั่งสอนเยเลน่าประโยคนึงเฮียแกก็หันมาขอโทษพวกอามินและคนอื่นๆบางทีเนี่ยเฮียแกอาจจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกกระทำจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็อาจเป็นได้นะคะ ลองมาเป็นฝั่งถูกทำลายดูบ้างตอนนี้เฮียก็กลัวหัวหดเลยนะคะ ผู้บัญชาการมากัสบอกกับเหล่าสมาชิกของเกาะพาราดิสว่า เรื่องทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของพวกเขาชาวมาเล เอเลนเยเกอร์ก็คงอยากจะลบความผิดพลาดและประวัตินองเลือดเหล่านั้นทั้งหมด ผู้บัญชาการมากัสก้มคำนับขอโทษเพื่อแสดงความเสียใจกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น จนทุกๆคนในกลุ่มเนี่ยต่างก็อึ้งกันไปเลยค่ะแต่ทว่าเดี๋ยวก่อนตัดกลับมาที่เยเลนา เจ๊แกก็ยังไม่หยุดนะคะก็ยังมีการพูดเบาๆว่าเธอนั้นจะไม่รับคำขอโทษนั้นหรอกแต่จะว่าไปนะคะเพื่อนๆไม่แน่นะคะในใจเยเลน่าเนี่ยอาจจะกำลังรังเกียจชาวมาลายันนะคะเพราะว่าการกระทำของพวกเขาในอดีตนะคะที่ต้องการที่จะกำจัดชาวเอลเดียนนะคะแล้วก็รุกรานกลั่นแกล้งประเทศอื่นๆนะคะก็อาจจะเป็นได้ ถ้าคิดอีกมุมนึงเนี่ยเยเลน่าก็มีมุมดีนะ แต่กลับมาในห้องบัญชาการในท่าเรือ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดูตึงเครียดไปหมด เพราะว่าฟรอสเนี่ยได้ควบคุมตัวท่านหญิงเคโยมิแล้วก็กลุ่มของนักวิศวกรชาวอาซึมาบิโตะ และเขาเนี่ยยังได้สังหารบุคลากรบางส่วน เพื่อบังคับให้พวกเขาอยู่ภายใต้การควบคุมของฟรอส ทว่าระหว่างนั้นอามินได้ปรากฏตัวอยู่ด้านนอกอาคาร ตะโกนร้องเรียกให้ฟรอสและกลุ่มของวิศวกรชาวอาซึมาบิโตะเนี่ยเผยตัวออกมา อามินบอกว่า ไททันเกวียนและไททันเกาะเนี่ยได้ว่ายน้ำหนีออกไปจากเกาะแล้วก็มุ่งหน้าไปทางทิศใต้แล้ว อีกทั้งพวกเขาเนี่ยยังได้สังหารแจนอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องบินลำเนี่ยตามไป ฟรอสที่อยู่บนอาคารนะคะเมื่อได้ยินเสียงเหล่านั้นก็ไม่เข้าใจว่าอามินเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยต้องการอะไรนะคะ ทว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นแผนการของกลุ่มผู้พิทักษ์ปกป้องโลกของเรานี่เองนะคะ อามินและคอนนี่เนี่ยได้มุ่งหน้าไปที่เครื่องบินนะคะที่จอดอยู่ริมท่าเรือ และพบกับซามูเอลและดาสเข้า แต่ถึงอย่างนั้นนะคะพวกเขาทั้งสองคนก็ยังตีเนียนแล้วก็หลอกใช้ให้ซามูเอลแล้วก็ดาสเนี่ยช่วยเตรียมเครื่องบินที่จอดอยู่ให้พวกเขาให้หน่อย ทว่าแผนการของพวกเขาไม่ได้ดำเนินไปง่ายๆนะคะ ซามูเอลแล้วก็ดาสเนี่ยได้รู้ทันแผนการของอามินแล้วก็คนอื่นๆค่ะที่จะทรยศในการกอบกู้อิสรภาพของเกาะพาราดิส จุดประสงค์ของพวกเขานั้นก็คือต้องการที่จะหยุดเอเลนเยเกอร์ และในตอนนั้นเนี่ยดาสก็ได้กำลังเตรียมระเบิดนะคะแล้วก็ติดตั้งเข้ากับเครื่องบินลำนั้นนะคะพร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อ เอาเลยสิคะเพื่อนๆงานนี้ถ้าหากแผนการที่พวกเขาอุตส่าห์บุกมาถึงขนาดนี้เนี่ยจะต้องล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า ไม่นานเสียงปืนก็ดังขึ้นจากอาคารควบคุมท่าเรือนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดมาที่ท่านหญิงคิโยมิเนี่ยกำลังต่อสู้กับฟรอสเพื่อเปิดโอกาสให้พวกวิศวกรชาวอาซึมาบิโตะเนี่ยหลบหนีไป ทว่าฮีโร่หญิงของเราเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งค่ะ มิคาสะเนี่ยพุ่งทะลุกระจกเข้ามาในห้องนะคะแล้วก็เปิดฉากต่อสู้ในทันทีแหมเจ๊แกนี่ขาโหดนะคะทหารมีตั้งหลายคนเอาเจ๊แกไม่อยู่สักคนฟรอสเนี่ยได้อาศัยจังหวะนะคะหลบหนีออกมาด้วยเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินะคะแล้วก็สั่งให้ทหารทุกคนนะคะจัดการกับมิคาสะอามินแล้วก็คอนนี่นะคะพวกเขาคือคนทรยศนะคะ ก่อนที่พวกทหารเยเกอร์ลิสนะคะจะถล่มหอกสายฟ้าใส่ตัวอาคารนะคะซึ่งด้านในเนี่ยมีมิคาสะแล้วก็กลุ่มของท่านหญิงคิโยมินะคะอยู่ข้างใน ตัดกลับมาที่ด้านในอาคารค่ะ มิคาสะเนี่ยรีบเปิดทางให้ท่านหญิงคิโยมิแล้วก็กลุ่มวิศวกรอาซึมาบิโตะเนี่ยรีบหนีออกมานะคะจากการถล่มยิงของกลุ่มเยเกอริสทว่าก็ยังมีทหารเยเกอริสบางคนนะคะที่ดักรอพวกเขาอยู่ที่ด้านล่างนะคะ เกือบจะถูกทหารพวกนั้นยิงอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังโชคดีนะคะที่กลุ่มของผู้บัญชาการมากัสเข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะคะ มิคาสะเนี่ยจึงสามารถนำตัวของท่านหญิงเคโยมิแล้วก็วิศวกรอาซึมาบิโตะเนี่ยหนีลงมาได้ทัน พวกเขามุ่งหน้าไปยังที่ห้องใต้ดินเพื่อที่จะรักษาระยะห่างนะคะให้ปลอดภัยจากเพื่อนในทีมนะคะที่กำลังรับไม้ต่อนั่นเอง ไรเนอร์และแอนนี่นะคะกลายร่างเป็นไททันและเข้าโจมตีทหารเยเกอริสดูเหมือนว่าฟรอสเนี่ยจะรู้ตัวช้าไปก้าวหนึ่งนะคะ ทำให้พวกเขาในตอนนี้นะคะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะแล้วก็เสียท่าให้กับไททันเกราะและไททันเพศหญิงค่ะ โหรู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ได้เห็นไททันเพศหญิงอีกครั้งนะคะขอให้แอนนี่โชว์ skill เทพๆสักทีนึงนะตอนหน้าเนี่ย อ่ะตัดกลับมาที่ด้านของอาร์มินกันบ้างค่ะ ดาสเนี่ยยังคงพยายามที่จะติดตั้งระเบิดบนเครื่องบินลำนั้น แต่ก็ถูกอาร์มินนะขัดขวางเอาไว้ก่อน ทว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยกลับวุ่นวายเมื่อซามูเอลเนี่ยได้ยิงปืนเข้าไปที่ปากของอาร์มินนะคะจนขาดออกมาเลยโหสงสารมากเลยอาร์มิน อาร์มินเนี่ยเสียหลักลงไปกับพื้น และดาสนะคะก็เข้ามานะคะแล้วก็จ่อปืนไปที่หน้าผากของอาร์มินนะคะ โหอาร์มินจะตายไหมเนี่ย ส่วนคอนนี่นะคะที่เห็นแบบนั้นก็พยายามห้ามทั้งสองคนนะคะแต่ดูเหมือนว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่สำเร็จนะคะคอนนี่เนี่ยไม่มีทางเลือกแล้วนะคะก็ยิงดาสนะคะเสียชีวิตหล่นลงท่าน้ำไปตามด้วยสังหารซามูเอลไปอีกหนึ่งศพค่ะ เพื่อนๆหลายคนงงใช่ไหมคะว่าดาสกับซามูเอลเป็นใครนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นในผ่าพิภพไททันซีซั่นแรกนะคะในช่วงของการล่มสลายวอร์มาเรียนะคะซึ่งหลังจากที่พวกเอเลนเยเกอร์นะคะได้พยายามที่จะอุดรูกำแพงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นตัวละครทั้งสองตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งซามูเอลเนี่ยได้ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายนะคะตอนที่ไททันมหึมาได้ปรากฏตัวครั้งที่สองนะคะแล้วก็ทำลายกำแพงในเขตวอร์โรเซ่นะคะ หลังจากที่เขาร่วงลงมาจากกำแพงนะคะเขาได้รับการช่วยเหลือจากซาชาบราวส์นะคะ แล้วก็หลังจากตอนนั้นมาเราก็ไม่เห็นซามูเอลอีกเลยนะคะ ส่วนดาสเนี่ยหลังจากที่เราได้อุดรูกำแพงไปนะคะดาสก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกเลยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนยังค้างคาใจนะคะเดี๋ยวเชอรี่จะทำคลิปแยกมาให้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวในมังงะผ่าพิภพไททันตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นนะคะติดตามชมได้ในวิดีโอหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอุดหนุนของลิขสิทธิ์กันด้วยนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะผู้สร้างสรรค์มังงะเรื่องโปรดของพวกเรากันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง Channel Japan Manga Society แห่งนี้นะคะแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่พักหลังนะคะได้หายไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งมากแล้วก็พยายามที่จะหาตัวตนของตัวเองนะคะเพราะว่า ยังไม่ค้นพบตัวเองเลยนะคะว่าจะทำคลิปไปในทิศทางไหนแต่ว่าตอนนี้คิดว่านั่งพูดแบบนี้สบายใจกว่านะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากกว่ายังไงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ